สอนทำ Z Move ง่ายๆนะครับวันนี้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องหา structure รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้แปรงในการขุดทรายตรงนี้นะครับ ที่มันจะแปลกๆกับชาวบ้านหน่อย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะครับ ซึ่งวิธีการคราฟ Z Move ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีหลายสีให้เลือกเลย ต่อมาก็เป็นส่วนของหินแซดนะครับ ก็มาที่ Structure ตรงนี้เลย แล้วก็ใช้กุญแจนะครับ หลังจากใส่กุญแจเข้าไปนะครับ ก็จะมีโอกาสได้หินแซดมานะครับ โอเคครับ หลังจากได้หินแซดมาแล้วก็คราฟมาครับ โดยการใช้เจมตามธาตุนะครับ หินแซดธาตุไหนก็ใช้เจมธาตุนั้นนะครับ ต่อมาก็ใส่หินให้โปเกมอน แล้วก็ใส่กำไล โอเคครับ แล้วก็พร้อมใช้งานเลย อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาครับ ใน Copperword